กาแฟดีแคฟคืออะไร หลายๆคนสงสัยนะคะว่าเมื่อไม่นานมานี้มีผลิตภัณฑ์ออกมานะคะที่เขาบอกว่าเป็นกาแฟแต่เป็นกาแฟที่ชื่อว่า ดีแคฟ นะคะก็หลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไรแล้วก็แตกต่างจากกาแฟทั่วไปยังไงบ้างนะคะกาแฟดีแคฟนะคะก็คือเป็นกาแฟที่มีการสกัดเอาคาเฟอีนออกไปค่ะซึ่งก็ถามว่าจะเหลือคาเฟอีนอยู่ไหมนะคะจริงๆก็ยังเหลือหลงเหลืออยู่บ้างแต่ไม่เยอะนะคะก็คือ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะขึ้นกับยี่ห้อขึ้นกับของแต่ละผลิตภัณฑ์เลยนะคะ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ คืออะไรนะคะะถ้าสมมติว่าเราเทียบว่าในกาแฟแก้วนึงมีคาเฟอีนอยู่หนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะคะการที่เราดื่มกาแฟดีแคฟเนี่ยก็แปลว่าจะได้รับคาเฟอีนเพียงแค่ หนึ่งถึงสาม มิลลิกรัมเท่านั้นเองค่ะแล้วมันมีประโยชน์อะไรยังไงแตกต่างจากกาแฟธรรมดายังไงบ้างนะคะคำตอบก็คือกาแฟดีแคฟนะคะประโยชน์ไม่ได้ต่างจากกาแฟธรรมดาเลยค่ะเพียงแต่ว่าต่างกันหน่อยตรงที่ว่าปกติแล้วคาเฟอีนอ่ะมันจะเป็นตัวที่กระตุ้นทำให้เรารู้สึกตื่นตัวทำให้มีสมาธิในการทำงานมากขึ้นพอปริมาณคาเฟอีนตัวเนี้ยมันน้อยลงการที่เราดื่มกาแฟดีแคฟมันก็อาจจะรู้สึกไม่สดชื่นไม่ตื่นตัวเท่ากับกาแฟธรรมดาก็เป็นได้ค่ะโดยเฉพาะในคนที่จะต้องอาศัยความแรงของกาแฟในการที่จะกระตุ้นทำให้เรารู้สึกตาสว่างตื่นตัวอะไรเงี้ยซึ่งเจ้ากาแฟดีแคฟน่ะมันก็เลยอาจจะไม่ได้มีคุณสมบัติตรงนี้สักเท่าไหร่ค่ะแต่มันดียังไงนะคะก็มีข้อดีหลากหลายอย่างเลยค่ะโดยเฉพาะในคนที่ไวต่อคาเฟอีนมากกว่าปกติค่ะยกตัวอย่างเช่นคนที่ดื่มกาแฟปกติแล้วจะมีอาการใจสั่นความดันสูงหรือว่าหัวใจเต้นเร็วมากขึ้นนะคะการดื่มกาแฟดีแคฟก็อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่ทำให้คนที่แบบเอออยากดื่มกาแฟนะชอบกลิ่นของกาแฟนะแต่ว่าดื่มกาแฟทั่วไปทีไรแล้วมีอาการเหล่านี้ขึ้นมาทุกทีเลยนะคะดื่มกาแฟดีแคฟก็น่าจะทำให้ลดผลข้างเคียงตรงนี้ได้มากกว่าค่ะหรือในคนที่ดื่มกาแฟเยอะๆนะคะแล้วก็พอดื่มเยอะๆแล้วก็รู้สึกกังวลไม่สบายใจหรือว่าถ้าดื่มมากกว่าสี่ร้อยมิลลิกรัมต่อวันนะคะของคาเฟอีนมันก็จะส่งผลเสียกับร่างกายในระยะยาวได้นะคะในคนที่ในคนที่ติดกาแฟมากๆนะคะหรือว่าต้องการที่จะลดปริมาณคาเฟอีนนะคะอาจจะเป็นลักษณะว่าดื่มกาแฟดีแคฟสลับไปในช่วงระหว่างวันก็ได้นะคะเช่นตอนเช้าอาจจะดื่มกาแฟธรรมดานี่แหละแต่ว่าตกบ่ายมาอาจจะดื่มเป็นกาแฟดีแคฟแทนอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะทำให้ ค่อยๆลดปริมาณคาเฟอีนลงได้ค่ะ ในคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกกรดไหลย้อนหรือกระเพาะอาหารนะคะ ที่ดื่มกาแฟไปแล้วอ่ะมันกระตุ้นทำให้เกิดอาการแสบท้องหรือว่าไม่สบายท้องขึ้นมานะคะ กาแฟดีแคฟก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ เพราะว่ามีคาเฟอีนปริมาณน้อยนะคะ ที่จะไปกระตุ้นทำให้กรดมันหลั่งมากขึ้น รวมไปถึงทำให้กล้ามเนื้อหูรูดนั้นมันทำงานผิดปกติอะค่ะ ถ้าเราดื่มคาเฟอีนน้อยลงจากการดื่มกาแฟดีแคฟมันก็จะช่วยทำให้ผลข้างเคียงเกี่ยวกับกระเพาะอาหารระบบการย่อยนั้นน้อยลงค่ะ คนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงค่ะ แล้วกลัวที่ว่าการที่ดื่มกาแฟธรรมดาเนี่ยไปกระตุ้นทำให้ความดันโลหิตเพิ่มสูงมากขึ้น รวมไปถึงคนที่มีความดันโลหิตสูงแล้วยังควบคุมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดื่มกาแฟเข้าไปทีไรความดันก็เพิ่มขึ้นทุกทีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามีความติดกาแฟยังอยากดื่มกาแฟอยู่ การดื่มกาแฟดีแคฟก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีปริมาณคาเฟอีนที่น้อยกว่ามากๆเลย การที่คาเฟอีนจะไปกระตุ้นทำให้ความดันโลหิตสูง มันก็มีโอกาสได้ค่อนข้างน้อยค่ะ ในเรื่องของผู้สูงอายุนะคะ ทำไมกาแฟดีแคฟถึงอาจจะเหมาะกับผู้สูงอายุได้นะคะ เนื่องจากว่าพออายุเราที่มากขึ้นเนี่ย เอนไซม์ในการที่จะย่อยหรือทำลายเจ้าคาเฟอีนอ่ะมันน้อยลงนะคะ ทำให้ผู้สูงอายุบางทีดื่มกาแฟเข้าไปเพียงเล็กน้อยก็อาจจะมีอาการนอนไม่หลับใจสั่นอะไรพวกนี้ได้นะคะ ดังนั้นการดื่มกาแฟดีแคฟก็อาจจะช่วยได้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือหญิงตั้งครรภ์หรือว่าหญิงให้นมบุตร จริงๆแล้วหญิงตั้งครรภ์หรือว่าหญิงให้นมบุตรเนี่ยสามารถดื่มกาแฟได้นะคะ แต่ว่าอาจจะต้องจำกัดปริมาณลงมาหน่อย เอา safe safe ก็ได้ไม่เกินวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้าหลายๆคนกังวลนะคะว่าปริมาณกาแฟที่ดื่มเข้าไปอ่ะมันจะส่งผลไปกับลูกหรือเปล่า จะขับผ่านน้ำนมแล้วแล้วทำให้ลูกได้รับ หรือว่าคนข้างเคียงที่กังวลแทนเรานะคะ ที่เป็นหญิงตั้งครรภ์หรือหญิงให้นมบุตรนะคะ การดื่มกาแฟดีแคฟก็อาจจะเหมาะกับหญิงตั้งครรภ์แล้วก็หญิงให้นมบุตรได้ค่ะ เพราะว่าปริมาณคาเฟอีนที่น้อยกว่านั่นเองค่ะ แล้วก็อีกข้อนึงค่ะ อันนี้แถมให้ค่ะ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกค่ะ คาเฟอีนเป็นตัวที่จะยับยั้งการที่จะดูดซึมแคลเซียมรวมไปถึงเพิ่มการขับออกของแคลเซียมนะคะ ดังนั้นการดื่มคาเฟอีนมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดภาวะกระดูกบาง กระดูกพรุนได้นะคะ การเลือกดื่มกาแฟดีแคฟแทนน่ะ ก็จะทำให้ความเสี่ยงในการที่จะเกิดภาวะกระดูกบางจากกาแฟนั้นลดลงได้เหมือนกันค่ะ ดังนั้นในคนที่มีความเสี่ยงของภาวะกระดูกบาง เช่นหญิงวัยหมดประจำเดือนที่กินแคลเซียมไม่เพียงพอนะคะ รวมไปถึงคนที่คุณหมออาจจะบอกว่าเออกระดูกเริ่มบางแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ากังวลในเรื่องของการดื่มกาแฟธรรมดาแล้วจะทำให้ส่งเสริมทำให้กระดูกบางเพิ่มมากขึ้น ก็อาจจะหันมาดื่มกาแฟดีแคฟแทนค่ะทีนี้หลายๆคนก็บอกว่าอ้าวในเมื่อไม่มีคาเฟอีนแล้วดื่มไปจะได้ประโยชน์อะไรนะคะ หลักๆแล้วนะคะ ในคนที่ติดกาแฟหลายๆคนก็จะบอกว่าเออชอบกลิ่นของกาแฟนะคะ ซึ่งกาแฟดีแคฟก็ยังมีกลิ่นที่ทำให้เรารู้สึกพึงพอใจได้เหมือนเดิมนะคะ รวมไปถึงในตัวเมล็ดกาแฟเองนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีการสกัดเอาคาเฟอีนออกไปแล้วนะคะ แต่อย่าลืมค่ะว่าในกาแฟมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ โดยเฉพาะเจ้าโพลีฟีนอลนะคะ ที่เราเคยพูดถึงหลายๆครั้งแล้วนะคะ ซึ่งสารต้านอนุมูลอิสระตัวนี้มันก็จะช่วยร่างกายได้หลายๆอย่างเลยค่ะ เช่นเป็นสารในการต้านอักเสบนะคะ รวมไปถึงช่วยป้องกันหรือชะลอภาวะการเสื่อมของร่างกายหลายๆอย่าง ที่เราเคยพูดถึงไปแล้วในเรื่องของประโยชน์ของกาแฟ ถ้าใครอยากรู้ก็ลองดูคลิปที่ทำไปแล้วได้นะคะ รวมไปถึงกาแฟดีแคฟนะคะ ก็ยังสามารถป้องกันโรคบางอย่างได้เหมือนกันกับกาแฟปกตินะคะ ยกตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานชนิดที่สองนะคะ รวมไปถึงโรคตับบางอย่าง เช่นพวกไขมันพอกตับอะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับการกระตุ้นกระบวนการเผาผลาญ การหลั่งอินซูลิน รวมไปถึงการดื้อต่ออินซูลินของเซลล์พวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือดได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งก็เป็นกลไกเดียวกันนั่นแหละค่ะดังนั้นก็จะเห็นได้ว่ากาแฟดีแคฟนะคะ ก็มีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการที่สกัดเอาคาเฟอีนออกไปอ่ะ ก็จะช่วยลดผลข้างเคียงบางอย่างนะคะ ส่วนในเรื่องของการที่มีสารต่างๆในการที่ช่วยป้องกันโรคอ่ะ ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ แต่ข้อเสียของกาแฟดีแคฟคืออะไรนะคะ อย่างแรกในปัจจุบันราคายังค่อนข้างแพงอยู่ค่ะ เท่าที่ search ดูนะคะ ก็ราคายังเป็นหลักหลายร้อยอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็อาจจะหาซื้อได้ไม่ทั่วไปเหมือนกับกาแฟธรรมดานะคะ รวมไปถึงถ้าจะไปซื้อหาตามคาเฟ่ตามร้านกาแฟต่างๆอ่ะ ให้เขาชงให้ดื่มมันก็อาจจะหาค่อนข้างยากอะค่ะ จะเป็นร้านที่ค่อนข้างเฉพาะเลยเหมือนกันนะคะ รวมไปถึงที่หลายๆคนหวังผลในเรื่องของความตื่นตัวหลังจากดื่มกาแฟนะ ที่พูดไปแล้วตอนต้นคลิป กาแฟดีแคฟก็อาจจะไม่ได้ตอบจุดมุ่งหมายนี้นะคะ รวมไปถึงพวกเรื่องกระปี้กระเป๋าการตื่นตัว การมีสมาธิในการทำงานที่มากขึ้น กาแฟดีแคฟก็อาจจะช่วยได้น้อยกว่ากาแฟปกติค่ะ